สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสั่ง App Script นะครับในการ insert image นะครับหรือว่าใส่รูปภาพนะครับลงไปในเซลล์ของ Google Sheet นะครับว่าคำสั่งที่ใช้คือคำสั่งอะไรนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมมีชีตเปล่านะครับแล้วก็เราก็เริ่มมาที่ส่วนขยายนะครับแล้วเปิด App Script ขึ้นมาครับเสร็จแล้วนะครับให้เราไปหาตัวอย่างภาพนะผมก็กดบวกนะครับ ไปหานะครับผม search โลโก้ดีครับค้นรูปนะครับเอาโลโก้มาเป็นตัวอย่างสักหนึ่งโลโก้ก็แล้วกันนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับคลิกเข้าไปก่อนแล้วก็คลิกขวานะครับคัดลอกที่อยู่นะครับให้คัดลอกที่อยู่เป็น image URL นะครับคัดลอกที่อยู่แบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ขนาดภาพนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับ 2,000 นะครับกว่าพิกเซลนะครับแต่ไม่เป็นไรเมื่อลงไปที่เซลล์มันจะเป็นย่อนะครับย่อขนาด resize เองตามเซลล์นะครับเมื่อเราได้ URL แล้วนะครับเราก็กลับมาที่สคริปต์นะครับนะฟังก์ชันนี้เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ const นะครับ const ss มีค่าเท่ากับ spreadsheet app dot นะครับ get active นะครับ spreadsheet นะครับแล้วก็ dot get sheet dot get sheet นะหลายๆชีตแต่เราเลือกเอาชีตแรกนะครับก็คือชีต0เมื่อเราเข้าถึงชีตแล้วต่อไปนะครับก็ const นะครับ URL URL ของภาพนี้แหละนะครับมีค่าเท่ากับ single quote นะครับแล้วก็ Ctrl V นะครับลิงก์ที่เรา copy มาเมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับจากนั้นนะครับ const นะครับขึ้นมาอีกนะครับสร้างตัวแปร image นะฮะ image มีค่าเท่ากับนะครับ spreadsheet app นะครับแล้วก็ dot new cell image นะคำสั่งแรกเลยนะครับ cell image แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมานะครับจากนั้นนะครับ dot set source URL นะข้างล่างเนี่ยนะครับ dot set source URL นะครับ source URL ก็คือนะครับ URL ที่เรากำหนดเป็นตัวแปรตัวนี้แหละใส่เข้าไปเป็น URL ตามนี้เลยนะครับจากนั้น dot build สร้างขึ้นมา dot build นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับ เมื่อเราได้นะครับ build image นะขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอา image นี้นะครับใส่ลงไปในชีตนะครับ เราก็ ss get range นะครับจะลงเซลล์ไหน get range นะครับ อย่างเช่น <coughs> สมมติว่าผมจะเอาลงนะครับช่องแรก <coughs> โทษทีนะครับ ช่องแรกก็คือ A1 นะครับ A1 นะครับ ก็ใส่ single quote ลงไปแล้วก็ A1 นะฮะ dot set value set value ลงไป เปิดวงเล็บนะครับ แล้วก็เอา image นะครับที่เรา build ได้แล้วนี่แหละใส่ลงไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ กดปุ่มบันทึก แล้วกดปุ่มเรียกใช้ดูนะครับ กดเรียกใช้ เรียบร้อยนะครับ มาดูว่านะครับโลโก้นี้นะครับ เมื่อใช้คำสั่งนี้นะครับ มันจะลงไปที่ชีตหรือยังนี่มาแล้วนะครับนี่ได้รูปมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับความสูงของแถวเรานิดเดียวเองนะครับ ภาพก็ถูกย่อลงไปในเซลล์นะครับ แต่ถ้าเราไปขยายนะครับออกมาแบบนี้ไหมครับเนี่ยนะครับ ภาพก็จะใหญ่ตามเห็นไหมครับเนี่ยนะครับคอลัมน์นะครับมันจะสัมพันธ์คอลัมน์กับแถวเห็นไหมครับนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะย่อขยายนะครับ ถ้าเราย่อลงไปนะครับตัวนี้ก็จะย่อตามเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ก็ย่อตามครับอันนี้คือคำสั่งง่ายๆเลยไม่กี่บรรทัดนะครับ ก็คือนะครับ new cell image set source url build นะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะใส่รูปภาพนะครับ ลงไปในเซลล์ใน Google Sheet ได้นะครับ โอเคนะครับ คงมีประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ